สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียามเช้านะครับพี่น้อง ตอนนี้พาพี่น้องมาตลาดใหม่นะครับบ่แม่นหม้องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พอดีเมื่อคืนเราไปลำอยู่อำเภอศรีบุญเรืองบัดนี้เราผ่านมาทางบ้านฝางเราก็เลยมาแวะตลาดเช้าบ้านฝางครับพี่น้อง มากับ พ่อนากินเหมือนเดิม
กินก่อนโอ้
ก่อนที่นา
มื่นตาบ่เป็น
คุณที่นากรเอาคือหลับตาติซั่น มันสิมีแนวกินบ่ประเด็นพี่น้องเพราะว่าเราบ่เคยมาตลาดนี้จักเทื่อครับ
ตรงนี้ล่ะ
เอ้า
ตลาดก็
แม่นบ่ล่ะกุ้งมีของสดหรือของดิบล่ะ เอามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องว่าสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศย่างตลาดเช้า เหมือนเดิม ข้างในบ่มีของกินอยู่บ่ พี่น้องมักบรรยากาศแบบนี้ครับอู้พี่น้อง หลายคนมากินครับ มีเห็ดด้วย เห็ดแต่ว่าเราก็สิเน้นแนวกินเป็นอั่น แนวกินพร้อมกินยามมื้อเช้านะครับ มื้อนี้ทอดปลา ข้าว ดีแนวกิน โอ้มีเพลงพร้อมพี่น้องยามมื้อเช้า โอ้มันกินนี่ลาบติ มีแนวกิน มันสิบ่ได้ไปสอดพู้นคือเก่าติ บ่มีแนวกินแหม แต่ลาบติ ล่าสุดพี่น้องบ่มีแนวกินแหม ย้านบ่มีบักม่วงอยู่
เพิ่นสาม
<laughs> พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศ
มันบ่มีแนวกินมีแต่แนวอันนี้แหมก็สิได้บันม่วงคือเก่าหั่นตั่ว ตลาดอุตส่าห์ว่าสิได้ พ้อตลาดใหม่พี่น้องบ่ได้พ้อดอกมื้อนี้
เปลี่ยนบรรยากาศ
มีแต่ของสดแหม ก็สิได้ไปพ้อกันบ้านม่วงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยบ่หวิดดอก เอามา ฮะ
กล้วยทอดของมักเจ้า
เอากล้วยทอดติเอา ท้องทองสักข้าวสักกล้วยทอด เอาอยู่บ่
บ่
ผู้ละกึบอยู่บ่ ได้ล่ะ อันนี้กล้วยทอดบ่ครับ
มันครับกล้วยกำลังจะเอาออก
มันเอากล้วยนะครับขายจั่งใดครับนี่
เอาเท่าไหร่
เอากล้วย20ละกันอันสุดท้าย20ครับ อย่างละ20
นี่
ได้แนวกินแล้วเอาอยู่บ่
เอา
อย่างละ40 บาท กล้วยเพิ่นกำลังเอาขึ้นมาสั่น ได้อยู่พี่น้องได้แนวกินอยู่
ยัง
ใครกลัวบ่ได้แม่น เอา
แล้วเอาอันนี้อีก
กล้วยทอด20แล้วก็ไข่ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังครับแม่นี่
ไข่หงไข่หง
อันนี้ไข่เหี้ยจ้า
เอาไข่เยี่ยม
มันทุกวันนี้มันเป็นไข่น้ำตาลแล้วค่ะ
โอ้ ผมเอานี่20แล้วกันเนี่ยแล้วนะพ่อสองอย่าง
ไม่ได้เอารวมนะครับ
บ่รวมกันได้พ่ออย่างเดียว
ไม่รวมนะผมรวมให้
โอ้ขอบคุณครับ เอาแต่อันนี้ก็ได้พ่อ เนี่ย 10 บาท ครับ ได้แล้วพี่น้อง ได้ของหวานไปกินนำทางซะก่อนบัดนี้ อีกหลายกิโลอยู่กว่าสิฮอดบ้านสาวัตถีนะครับมื้อนี้เรามื้อแลงเราพ้อกันอยู่ ไสเกาะมื้อแลงอะ
กับผมชื่อว่าเดี๋ยว
มื้อแลงอยู่อั่น
คือน้ำพองน้ำพองน้ำพอง
น้ำพองน้ำพองครับมื้อแลง ไปพ้อกันอยู่น้ำพองเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงครับ
เราไปขออย่างที่บ่ได้
มันมาแวะตลาดบ้านฝางบ่ได้แนวกินซ้ำเพิ่นเก็บก่อนก็เลยได้เป็นกล้วยทอดกับอันนี้ครับ เดี๋ยวไปพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปเลาะตลาดบ้านม่วงคือเก่าเพราะว่าบ่ได้แนวกินมื้อนี้ ผิดหวังแล้วพี่น้องครับเอ้าร่ำลาคลิปนี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ